Just like a Sunday.
ก็สวัสดีครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับกับ part2 อันนี้ก็ผมได้ลอง เล่นไปนิดนึงนะครับ ก็ เริ่มใหม่เลยด่าน3โอเค ต่อมา คุณก็สังเกตได้ว่า ไอ้รอยคลิกเมาส์มันหายไปแล้วเพราะผมแก้เองอะ คลิปที่แล้วที่ผมสัญญาว่าไงว่าจะปรับตอนนี้ก็ปรับเรียบร้อยแล้ว มา ไม่สุดไปเลย นี่เสียงผม เอาง่ายๆที่ผมได้ยินอะเสียงเกมแม่งโคตรดังเลยอะ แบบเสียงเกมดังมากอะผมก็ต้องทนฟังนะเนี่ย มาต่อกันเลย เสียงไอ้นี่เบาไปเปล่าเสียง พูดเบาไปนะเฮ้ยเสียงพูดอะดังกว่าเกมอีก หรือเปล่าไม่รู้ เพราะตอนนี้ก็หูฟังอีกข้างหนึ่งมาอยู่ตรงหูฟังมาอยู่ตรงไมค์เนี่ย เพื่อให้มันได้ยินดังขึ้น โอเค เหมือนเดิมกับที่บอก part ที่แล้ว part ละ5 ที แม่งไม่มีคนยิงเลย เริ่มมีตัวนี้ละ อึดขึ้นมานิดหน่อยตัวนี้ ตายยากอยู่ คลิปละ5 ทีนะถ้าค้างอยู่ตรงไหนก็ จะหยุดคลิปแม่งตรงนั้นเลยนะก็อย่างที่ว่า ความจุมันน้อยโอเค จะให้มันมาช่วยตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ดีกว่า ผมตัดสินใจแล้ว จะทำ part ละ1คลิป โอเคป่ะวะ1คลิปก็ได้นะ เพราะนี่ก็จะ3นาทีกว่าแล้ว โอเค part ละ1คลิป โอ้โห 3นาที200เมกะไบต์ โอ้โห ตายเหอะ ผมต้องหาวิธีแก้เนี่ย มันไม่ไหวจริงๆอะ มันหนักนะไฟล์ โอ้โห อะไรวะ ได้นี่มาละ มันฝรั่ง โอ้โห โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ